ขายที่ ทำบ้านสวนทำโคกหนองนา เป็นพื้นที่อยู่ในเขตของตำบลคำโตนด อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี สวัสดีครับ ผมพัฒนานะผมจากเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ครับวันนี้เช่นเคยเลยนะครับผมพาลูกค้ามาชมแปลงที่จะขายกันนะครับ ครับพื้นที่แปลงนี้นะผมเป็นพื้นที่สวนเลยนะครับ หรือว่าจะทำเป็นโคกหนองนาก็ได้นะครับผมอย่างที่ผมได้เกริ่นๆไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ลูกค้ารับชมภาพมุมสูงกันก่อนนะครับ ครับเชิญรับชมครับ
รับชมคลิปก่อนใคร ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ครับก็มาชมพื้นที่กันเลยนะผมแปลงที่จะขายก็คือแปลงที่อยู่ด้านหน้าลูกค้านี่แล้วนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะผมเป็นพื้นที่ เนื้อที่นะผมเนื้อที่4 ไร่ 4 ไร่กับอีก เศษอีกแค่จุด จุด6นะครับผมจุด6ตารางวานะครับ ก็ตีไป4ไร่ถ้วนๆเลยแล้วกันนะครับผมที่ดินเราอยู่ในเขตของตำบลคำโตนดนะครับผมอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับผมก็เป็น ถือว่าเป็นพื้นที่อยู่ในชุมชนนะครับผมในหมู่บ้านเหมือนกันนะครับ พื้นที่ของเรานะครับผมทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะครับ ก็มีบ้านพักอาศัยนะครับผมเป็นชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนี้เลยนะครับผมมีเป็นส่วนมากก็จะเป็นบ้านสวนนะครับผมแล้วก็ฝั่งทางนู้นเห็นทำเป็นโคกหนองนาด้วยนะครับผมฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ ก็เดี๋ยวผมพาเข้าชมพื้นที่นะครับ ครับก็ให้ลูกค้าชมนะครับผมตรงนี้เป็นบริเวณข้างเคียงเรานะครับผมมีไฟฟ้านะครับผมมีไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงที่นะครับ บ้านสวนมีเพื่อนบ้านหลายหลังเลยนะครับ ฝั่งด้าน มาดูหลักเขตหลักหมุดกันนะผมฝั่งด้านขวามือเรานะครับ ตรงนี้นะผมเป็นหลักเขตเรานะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับ ผมที่แปลงนี้มีเสาปัก หลักเขตหลักหมุดชัดเจนเลยนะครับ ด้านหน้าตรงนี้ เป็นถนนนะครับ ผมตรงนี้เป็นถนนลูกรังนะครับ ผมเป็นถนนลูกรังที่ ติดกับคลองนะครับผมอันนี้เป็นด้านหน้าเราเป็นคลองนะครับ นี่นะผมด้านหน้าเราเป็นคลองนะครับ ก็ <laughs> ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเครื่องไอ ตัว ไอไม้กันสั่นผมไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ก็ ไม่พาลูกค้าชมพื้นที่เลย <laughs> นะครับ ครับนี่ครับผมด้านหน้าแปลงของเรานะครับ ผมก็เป็นพื้นที่คลองนะครับ ถนนตรงนี้ที่เราเดินอยู่ก็เป็นทาง เป็นถนนเลียบคลองนะผมเป็นถนนเลียบคลองเป็นคลองสาธารณประโยชน์นะครับ ก็ใช้สัญจรกันนะครับ ผมหลายหลังเลยนะครับผมที่บริเวณนี้นะครับ ก็ให้ลูกค้าชมด้านหน้าแปลงนะครับ ด้านหน้าแปลงก็ติดคลองนะครับ พื้นที่ของเรานะผมก็จะเข้ามาจากถนนเส้นตรงนี้เป็นถนนหลักเป็นถนนซอยในหมู่บ้าน เป็นถนน ลาดยางนะครับ เข้ามาอยู่ราวๆประมาณ100 กว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่า ไม่ไกลเลยนะครับผมก็น่าอนาคต เส้นตรงนี้ก็น่าจะมีถนนวิ่งเข้ามาแน่นอนนะครับผมน่าจะเป็นถนนคอนกรีตเข้ามานะครับ น่าจะมีโครงการถนนคอนกรีตเข้ามาแน่นอนนะครับเพราะว่าพื้นที่เรานะครับผมมีบ้านหลายหลังเลยนะครับ ตรงนี้เป็นแปลงด้าน ซ้ายมือนะครับผมแปลงข้างเคียงเรานะครับ ตรงนี้เขาก็ล้อมรั้วลวดหนามไว้นะครับผม เท่าที่ผมดูภาพมุมสูงน่าจะเป็นบ้านสวนนะครับ เป็นโคกหนองนาประมาณนี้นะครับหลักเขตเราก็จะติดกับ รั้วลวดหนามของบ้านหลังนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ด้านหน้าแปลงเราก็มีเสาไฟฟ้านะครับ มี ประปานะครับ ผมที่ประปาอันนี้เป็นประปาแปลงข้างเคียงนะครับ ผมให้ดูนะครับ ว่าพื้นที่ของเรามีไฟฟ้าน้ำประปาเข้าถึงที่นะครับ ก็พาลูกค้าชมด้านหน้าแปลงนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เพราะว่าด้านในก็เป็น ป่ายูคานะครับผมเป็นไม้ยูคา ก็ตรงนี้เราก็ขาย ร่วมไปเลยนะครับผมรวมไปเลย ก็ให้ลูกค้า สามารถใช้ไม้ตรงนี้ทำประโยชน์ได้เลยนะครับ นี่นะผมที่ดินเราหน้าผมก็จะต่ำกว่าถนน น่าจะไม่ลึกนะครับผมน่าจะประมาณสัก 20-30 เซนเท่านั้นเองนะครับ เป็นพื้นที่ ปลูกยูคาทั้งแปลงเลยนะครับผม นี่นะครับ ก็พื้นที่เรานะครับให้ลูกค้าชมนะครับ ก็เป็นป่ายูคาอย่างนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ด้านหน้ากว้างของเรานะผมที่ดินแปลงนี้ก็น่าจะอยู่ราวๆประมาณสัก 60 กว่าเมตรนะครับผม 60-70 เมตรได้เลยนะครับ แล้วก็บริเวณลึกเข้าไปน่าจะอยู่ราวๆประมาณ 180 ได้นะผมประมาณ 180 เมตรได้นะครับ พื้นที่ก็ถือว่าเป็น รูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผม นี่นะครับ ก็พาลูกค้าชม บริเวณหน้าแปลงกันนะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ครับก็มาดูราคากันนะผมที่ดินแปลงนี้ ที่ดินเนื้อที่ 4 ไร่นะผม ราคาอยู่ที่ไร่ละ 250,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งราคานี้ก็ยังสามารถต่อรองพูดคุยกันได้อีกนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะครับ ที่เบอร์ 066 นะครับ 1565963 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์ก็ 064 946 9789 พัฒนาครับที่ดินปราจีนบุรี สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปในแปลงต่อๆไปนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพจที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ช่อง YouTube IG แล้วก็ TikTok นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ